We VIVA Collagen ออกแบบให้ดูแลร่างกายและผิวพรรณลึกถึงระดับเซลล์ผิว ด้วยสารสกัดธรรมชาติอัดแน่นเต็มซอง Fish Collagen Wellnex คอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ช่วยฟื้นฟูผิว เพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผม เล็บและไขข้อ Acai Berry มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก แค่ สิบ กรัม เทียบเท่ากับมะเขือเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ผล ช่วยผิวพรรณเปล่งปลั่งเพียงข้ามคืน Red Orange Complex ส้มสีแดง สาม สายพันธุ์จากอิตาลี ของสถาบัน BIONAP ช่วยป้องกันเซลล์ผิวจากรังสี ยู วี จากภายใน Pomegranate ทับทิมสเปน ช่วยคืนชีพให้ผิวพรรณทำให้ผิวขาวกระจ่างใสไร้สิว ลดริ้วรอย ดูอ่อนกว่าวัย Grape Skin องุ่นฝรั่งเศส มี Resveratrol ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ช่วยลดการอักเสบ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย Roselle มีแอนโทไซยานิน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สร้างความแข็งแรงให้หลอดเลือด ให้ผิวดูอมชมพู มี เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิว Golden Kiwi มีวิตามินซีสูงมากกว่าส้ม สาม เท่า ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยลดความมันบนใบหน้า แครนเบอรี่ อุดมไปด้วยสารชีวภาพหลายชนิด ช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผิวนุ่มเนียนเร็วกว่าที่เคย ไลโคปีน มะเขือเทศอุดมไปด้วยไลโคปีน ทำหน้าที่ในการป้องกัน ยับยั้ง และชะลอการทำลายเซลล์ และเนื้อเยื่อในร่างกาย อะโรเวล่า ช่วยลดการอักเสบ ฟื้นฟูผิวไหม้จากแสงแดด ทำให้สิวยุบเร็ว ช่วยทำให้ฝ้าจางลง เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว สตรอเบอรี่ มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย และป้องกันการเสื่อมสภาพของผิว โคเอนไซม์ คิว เท็น มีบทบาทเพิ่มพลังงานให้เซลล์ทั้งร่างกาย รวมถึงเซลล์ผิวเป็นต้น ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคร้าย กรดอะมิโนสำคัญในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสี เมลานิน ช่วยลดความหมองคล้ำ จุดด่างดำ ฝ้า กระ ทำให้ผิวกระจ่างใสมีออร่า อัลฟาไลโปอิก ช่วยรีไซเคิลวิตามินซี วิตามินอี โคเอนไซม์ คิว เท็น และกลูตาไทโอน ที่ถูกใช้ไปแล้วให้กลับเอามาใช้ใหม่ได้อีก ทำให้ผิวพรรณสว่างใสเป็นอมตะ We VIVA นิยามใหม่เพื่อสุขภาพ คืนความอ่อนเยาว์เพียงข้ามคืน สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ตัวแทนแบรนด์ V ทั่วประเทศ